อึบ แล้วโอ้ยังคนเงี้ย ยังคนเงี้ย
เฮ้ย เหมือนโมโหใครมา
แตกหมดแล้วมั้ง
ใส่ มา
อ่ะ
เราจะมาลองกินอันนี้ก่อน
นั่งลง มันไม่เห็น
มาเราจะลองกิน
ก็
อ่ะตงมาจิง น้ำไม่ออก แกะ
เราเอาวางข้างบนนี่
แกะไงวะ แกะไง
ลองแกะ แล้วเขาก็ไม่มีที่ฉีกนะแต่แพ็กเกจตัวนี้มันก็ไม่มีที่ฉีกมาให้เรานะเราต้องใช้อุปกรณ์ตัวช่วย
นี่ไง
ตัด หั่นไปเลย พอแล้วพอแล้ว ปึ๊บ
ได้ไหม
เราจะมาลองรีวิวรสชาติอันนี้มันก็จะเป็นแพ็กเกจอย่างนี้เนาะแพ็กเกจนี้
มาเราไปเตรียมน้ำก่อนดีกว่าเพื่อเผ็ด
แต่เอาน้ำมา <laughs> อันนี้เราขอบไว้ เดี๋ยวอาจจะลองกินพร้อมมีน้ำ ตีไปไหนเนี่ย
อะไร
อันนี้เป็นการรีวิวนะเป็นการรีวิวขนม รีวิวขนม
เลยเตรียมน้ำไปสองกระป๋อง แต่สองกระป๋องนี้ คือของหนู
อุ๊ยเป็นวุ้นอ่ะ
ปื้อ อันนี้เตรียมสำรองก่อน
เหมือนจะเผ็ดมาก เอาน้ำมาสองขวด น้ำลงน้ำลงฮึบเอานั่งแบ่งน้ำมั้งนี่ เอา เราจะมาลองกินแล้วนะ
มีคนเก็บดูเราอยู่
แพ็กเกจตัวนี้นะแพ็กเกจระเบิดแพ็กเกจเขาน่ากลัวมากเลยอ่ะ
หนูจะเผ็ดอ่ะ
แพ็กเกจตัวนี้ โชว์ก่อนโชว์ก่อน
แกะแล้ว
แกะยัง เอาเราจะลองกินแล้วนะรสชาติมันจะเป็นยังไง มันจะเผ็ดเหมือน โปสเตอร์มันหรือเปล่า ขำไอ้ต้องพาขำ มันกินแล้วมันพาขำ นี่ว่ามันเนื้อครีมนะมันครีมเป็นคุกกี้ มันไม่เผ็ดนะ ใช้ได้ รสชาติก็พอใช้ได้ บ้า งั้นเราลองชิมก่อน
ไม่กล้ากินน้ำมันเลย
อันนี้เราเก็บ
เก็บก่อนเก็บไปตุน
ไว้ แล้วมีตัวไหนอีกที่อยากลองกิน ลองชิมก่อนหมดไปแล้วตัวที่หนึ่ง
ไม่สอง
เอาที่สองเอาอะไรดี
เลื่อนมาด้านหลังดิ
ชุบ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  เราทำเป็นอะไรดี หยิบมาเลยไง
คือ นี่เอามันกล่องใช่ไหม อันนี้กินได้ปะ
ไม่เราโชว์ไปแล้วไงเราก็หยิบเอาตัวที่เราสนใจอยากจะลองกิน
พี่ว่านี่กินได้ปะ
นะ ได้ไหมล่ะ ได้ไหม อ่ะลองแกะดู
แกะได้ไหม
แกะได้อ่ะลองแกะดูอ่ะ แกะยังไงไปเนี่ย มันคืออะไรกันไม่รู้นะอันนี้ลองแกะดู
อาจจะเป็นสบู่ก็ได้
ฮะ ระบู <laughs> ระบูแพ็กเกจดีอย่างนี้เลยอ่ะ โหดูไอ้จีไก่อยู่อย่างนี้นะปุ๊บอ่ะลองเปิดได้แล้ว
เปิดยังไง
เปิดดึงขึ้นมา ออกแรงหน่อย
เจ็บมือเลย โอ้โห บุ้มเลยเอาไม่ใช่สบู่
แรงมาก เป็นไร คุกกี้ปะ
เยลลี่
นี่นะ
หรือคุกกี้มันนุ่มๆมันนุ่มๆไม่นุ่มเนี่ยมันไม่นุ่ม
ฮะ นมไหม
<laughs> อย่าเลย
อาจจะเป็น
มันเป็น
เยลลี่ป่ะ นะพิสูจน์กินก่อนเราแม่นี่กินช็อกโกแลต อะไรกินช็อกโกแลต มันขำไหมก่อน มันช็อกโกแลต
อืม
ผมก็จะเป็นเยลลี่ข้างใน
อืม อร่อยครับ
มันช็อกโกแลตแล้วเป็นเยลลี่ข้างใน เอาหน้าที่จะแกะให้กล่องดู นี่นะมันเป็นช็อกโกแลต มันก็จะมี เยลลี่ข้างใน
กัดให้ดูคนดิ
เนาะ เอาไปกัดเลยดูคือ ไปหมดเลย อ่ะแล้วก็เป็นเยลลี่ข้างในหนึบๆเข้าปากหมดแล้ว
มึงนี่คิวโคตรอยาก
ไป เรามีถังอย่างเนาะมันดึงกล่องมาใส่ไข่ยาว มา ไปชิ้นต่อไป หมดไปแล้วอีกหนึ่งชิ้น
นี่
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มบาร์บีคิวพีพีดีแดก
เล่นได้เนาะ เป็นฟอย
โฆษณาเขาหน่อย อันนี้เป็น เฟรนช์ฟราย เอ๊ะถ้าแกะแล้วมันต้องกินให้หมดไหมเนี่ย พริกเหรอ
ไม่เผ็ดหรอก
เอ๊ะอันนี้มันถ้าแกะแล้วเราต้องกินให้หมดไหมเนี่ย หรือมันเป็นซองนะลอง มันเป็นซองข้างในป่ะ ใช่ไหมเป็นเหมือนมีซองอยู่ข้างใน ลองจับดูก่อน ใช่ไหม เหมือนมีซองอีกข้างใน
ลองดู
อีกชั้นหนึ่งเนาะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ถ้าเราแกะเราจะได้กินแบบ มันไม่กรอบหมดไง อ่ะลองแกะดู ให้ตรงแกะดีกว่า ยกขึ้นมาสูงๆอาจจะไว้ให้ แต่เอานิดนึงอ๋อเป็นซองอย่างงี้ไง มีไหมว่าไปแกะให้ดูมาแกะซองเดียวดีกว่ากินกัน กิน <laughs> ด้วยกัน เราตั้งอย่างนี้ปุ๊บ เป็นไงไหนดูรสชาติเลย เป็นไงเผ็ดๆ
เผ็ด
เผ็ดนะ
หน่อยกินได้กินได้
ลองกินได้นะจะถามว่าอร่อยอยู่
กินได้กินได้
นะครับโชว์ฟองงั้นมันจะเป็นอย่างนี้นะ ออกเผ็ดๆหน่อย
มันจะมีรสชาติแบบ จุกปาก จุกปากเผ็ดด้วย โลลิ้น
มาเราเอาแกะให้มา
ไม่ต้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเล็บเปิดนะ
เปิด สารพัดประโยชน์
อ่ะ ดึง มันมีหลอดไม่เอาหลอดมา
เรียบร้อยแล้วกินละ
กินได้กินแบบ อันนี้เราต้องกินให้หมด ถ้าเหลือเราก็เสร็จแล้ว เราต้องกินให้หมดนะ
แข่งจริงอ่ะ
อร่อยเนาะ
มันรสชาติแบบ เหมือนมีชีสด้วยอ่ะ ผงอะไรไม่รู้
ผง มาหัวมาโอเค
ทิ้งตรงนี้สิครับ
วะ ยังไม่หมดเลยอ่ะทิ้งไป หมดยัง ไม่หมดละ ว่าฝืดคอแห้งคอแห้งเอา อ่ะชิ้นต่อไป ลองหยิบไปแล้ว ชิ้นต่อไป
หลับตาหยิบด้วย
เอาหลับตาหยิบมา เป็น โตเกียวกรอบ รสดั้งเดิมแต่นี้เยอะนะ <laughs> เราต้องถ้ากินไม่หมดอาจจะต้องซีนเก็บไว้นะ อ่ะแกะ
ไม่ได้สนับสนุนโดย ไอ้ก็ไม่รู้
ไม่มีอะไรมาสนับสนุนเราทั้งนั้นเลยอ่ะ
สนับสนุนโดยนู่นอ่ะ
แกะไม่ได้ เป็น โอ้ย
โนโตเกียวไหม
โตเกียว นี่นะโตเกียวนี้เนาะอันนี้เป็นโตเกียวนะเนี่ย มีนมปะ
เฮ้ย
เป็นเหมือนนมเบื้อง
เหมือนนมเบื้อง ทำไมได้อย่างเงี้ย
จะเป็นคำจริงมาก
ทำไมหนูได้อย่างเงี้ย มันมีอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ
โตเกียวกรอบ
เหลียวเลือดสไตล์พี่เหล็กมากเลย
เป็นนมเนาะ
เป็นนม
ก็อร่อยเนาะ อร่อยดีเนาะ แกมาดูนี้เรา มานี่มา นี่ครับโตเกียวกรอบ ให้มาดู
อืม
อร่อยเพลิน
สนับสนุนโดยอ่านไม่ออก
เนยนม อ๋อ คืออร่อย
เนี่ย
เสียงกรอบชัดเจนมากกรอบจริงๆมาชิ้นต่อไป จบไปแล้ว สรุปว่าอร่อย ทานได้อร่อยอร่อย
ซ้ำอ่ะ
โอ้เอาวันใหม่ <laughs> ทำเอาวันใหม่ เป็น เยลลี่แอปเปิลเขียว แพ็กเกจยาคู เราจะมาลองดูแพ็กเกจยาคู ปึ๊บ เราแกะแบบนะ ลองชิมดูเฮ้ยมันเป็นน้ำอ่ะ
อ๋อหนูเคยกิน
เหรอ
เคยกิน
แล้วเราจะแกะยังไงต้องใช้กรรไกรใช่ไหมหรือเรามือฉีกได้
ปกติเอา มือไม่กระปาก
มันเป็นน้ำป่ะเป็นเยลลี่
ดิ แกะไม่ออก
เป็นเยลลี่
แกะไม่ออก ใช้ปากเลย โอเคเก็บเอาซีรีส์
แต่เราก็มีกรรไกรนะแต่เราไม่ใช้กันอ่ะ
สนับสนุนโดย อ่านไม่ออก ค่ะ
มันเป็นเยลลี่เนาะ
เคยกินมันอยู่ตามร้านค้า แบบนี้ชอบซื้อแบบนี้แต่มันไม่ใช่แพ็กเกจอย่างนี้นะ มันจะเป็นแบบแผ่นๆอย่างนี้
อร่อยเนาะ
เนื้อสตรอเบอรี่ด้วย หนูขอกินใหญ่เอาไปโรงเรียนด้วย
เออไม่ได้ ก็อร่อยอยู่
แต่มันไม่ใช่แบบเนี้ยมันไม่ใช่แบบมันเป็นสีเขียวอ่อน นะ
iOS 2000
สนับสนุนโดย
เขาไม่ได้มาสนับสนุนเรา
นู่นน่ะนู่นนู่นนู่น
จบไปแล้ว
ก็อร่อย
นะ กินต่อไป ซ้ำไม่เอานะซ้ำผ่าน เป็น
ว่ะ
อร่อยไม่รู้ มันฝรั่ง
ทำไมเราไม่ใช้อันนั้นแกะ
เออทำไมเราไม่ใช้ได้ เฮ้ยอันนี้มันมีซิปอันนี้มันมีซิปเก็บไว้ได้
ใช้ได้ใช้ดีห้าร่างกายสบายใจ สนับสนุนโดยเบียวนี่
แต่นั้นไม่เป็นซิปนะ นะ แล้วก็จะเป็นช็อกโกแลตมันฝรั่ง แต่เลบ้านเราไม่ทำงี้มั้งเนาะ เลบ้านเราทำรสช็อกโกแลตมั้งครับ เนี่ยนะ
นี่คือเราจะช็อกโกแลตเลยอะ
เออนี่ไง มันฝรั่ง ของก็
ชอบแปลก
แปลกใหม่เองเนาะ เออ
ๆคู่แข่งกันเลยเหรอ
หน่อย เฮ้ยแต่อร่อยนะ
มันช็อกโกแลตเต็ม ถ้าเกิดพี่รีบมาเขาคงรู้คลิปนี้จบ
เนาะอร่อย บาย หมดแล้วกล่องต่อไป เราจะหยิบขนม ที่น่าสนใจอย่างเดียว เราจะกินหมดเลยเอาเนี่ย
สองกล่องพอ
อันนี้อ่ะ
อยากกินนั้นเนี่ย
หยิบเลย เป็น โอวัลติน แต่เราไม่ต้องกินหมดแล้วนะเอาแค่นี้พอแค่นี้
มันขาดอีกอันหนึ่งไป มันมีกี่อันนะ4 อัน เราแกะไปได้2
แกะไปแล้วสอง
อัน
มันเป็นขนมแปลกๆนะ
เอากล่องนี้ให้หมด <laughs> ให้อ้วนตายไปเลย
อันนี้เป็นเห็ดกินไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งกิน
เริ่มกินแล้ว
หันไม่ได้อีก แกะก็ไม่ได้
อันนี้เป็นคุกกี้
แกะไม่ได้
ก็สัญลักษณ์นี่มันโอวัลตินนะ
แต่เป็นช็อกโกแลตไม่มันเป็นคุกกี้
ก็ยังไม่หมดเลย
เค้กก็ไม่ได้
แกะได้ไหม
ไม่เคยเห็นคุกกี้
โอ้ เป็นคุกกี้
คุกกี้ กินรวมกันไหม อ้าว
เขาก็ได้นะ มีความแบบ คอแห้ง มีความคอแห้ง
หนูอ่ะกล่องแรกไอ้นั่นอ่ะอร่อยสุด
อะไรอันนี้เนาะ ลองให้คะแนน
นู่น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 
อันนี้เหรอ
สีส้มอ่ะ
เนี่ยนะ
อร่อยสุด
จากทั้งหมดที่กินมา อันนี้อร่อยสุดเนาะที่เราลองกินเนาะปุ๊บ เราจะมาให้คะแนนนี้
อันนี้ก็ชอบกัน
ปุ๊บ ก็มีอันนี้เยลลี่แอปเปิลเขียว แล้วก็คุกกี้ระเบิดเราเรียกมันว่าคุกกี้ระเบิดแล้วกัน เป็นตัวนี้
เมื่อมันจะเป็นโอริโอ
ฮะ
มันคือโอริโอ
โอริโออ่ะใช่ป่ะมันจะไม่ใช่โอริโอนะ เป็นคุกกี้
โอเค
จบ
อันนี้ไปไม่จบ
เอาอีกเหรอ มันเยอะแล้วนะเนี่ย
นี่ ให้คะแนน
อันไหน
อันดับหนึ่งนี่
อันดับหนึ่งคือ อันดับหนึ่งคือ
นี่
อันดับหนึ่งคืออันนี้ อันนี้อร่อยที่สุด เอาไว้แบบว่าเล่นเกม ดูหนัง กินเพลิน
อันนี้
ลองมาเป็นอันนี้นะ
ลองมาเป็นอันนี้อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน ส่วนนี้ อันดับสองเหมือนกัน เนี่ยก็มันอร่อยอ่ะ
อันนี้อันดับสาม อันไหนอันดับสาม
ฮะ
อันดับสามอันไหน
นี่
อันดับ <laughs> คุกกี้ระเบิดอ่ะ อันดับสามคือคุกกี้ระเบิด อันดับสี่อ่ะ
อันดับสี่ใช่ไหม
สอง
อันนี้อันดับห้า
อันดับห้าเอาอันดับสี่อ่ะ
โคตรเกลียด อันดับสี่ใน
อันดับสี่คุกกี้ อันดับห้าคือโตเกียว
เพราะมันกรอบจริง อุ้ย
อันดับหกเป็นเยลลี่ เยลลี่แอปเปิลเขียว
เป็นอันดับหกได้ไงให้มาอันดับสองกันนะ
อ่ะ แล้วอันดับสองคือเนี่ย อันดับสองคือนี้ไม่ใช่เหรอ
ผสมกัน
เอาอันดับสองเสมอกันเอาอันดับสองอันดับสองมีสองอัน
มีต้มยำปะ
นะ มันเป็นยำ อันนี้เป็นการลองชิมอีกอันหนึ่งเนาะ เป็น รสต้มยำ
โอ้หนูเตรียมไว้ก่อนเลยเห็นรูปพริกมะนาว สวย
นี่เป็นคุกกี้ระเบิด
ทำไงวะ ทำไมอ่ะ
อืม
เนี่ยก็เป็นกินไม่เลิกเลย
อืม
ใช่ทำไงเนี่ย
เป็นการฉีกที่มีความลับอ่ะ
ก็เราไม่มีกรรไกรอ่ะ อยากให้รับใช่ไหม
มา ไปไหม อืม
มันเป็นเหมือนโตเกียวเลย
เห็นไหม
มันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นการฉีกที่ต้องมันเป็นการแกะที่ต้องกินให้หมดอ่ะ เป็นเหมือนเห็
เหมือนโตเกียวอ่ะ
ดนางฟ้าอบกรอบเฮ้ยทอดกรอบ เจ
กินไม่น่าไว้ใจ
หืม
ว่าเผ็ดแน่นอน
รสชาติเป็นไง
เผ็ดกระจุยลุย
เผ็ดอ่ะ
เผ็ดกระจุยลุย
เผ็ดกระเยอะเลยอ่ะ
นิดหน่อยกระจุยลุย
อืม อืม น้ำอร่อยนะ
แต่กินนะไม่น่าไว้วางใจ
เนาะ
เปรี้ยว
เออเปรี้ยว แต่ไม่เผ็ดไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดมาก
อืม
เด็กกินได้เด็กกินดีค่าร่างกายสบายใจ
กินได้นะ อืม อืม
หาพวก ต่างรสเหรอ พวกต่างรส
อืม
เอาไงดีพวกนี้พวกต่างรส มันเป็นอันเดียวกันมันเป็นแต่มันเป็นต่างรสเอาไงแบบไหน
อันไหนก็ได้เลือกมา โอ้โหอ่ะโอ้ โชว์กล้องเออ
เวลคัมทูแม่เวโบ
แล้วลองเลือกดู ว่าอันไหน อืม
โหอันนี้มันแบบ อันนี้แล้วกัน
อืม
ซูชิตะ
บริษัทเดียวกันเนาะ
มันแบบกินต้องไม่หมด มันเป็นแอปเปิ้ลเหรอ แอปเปิ้ลเหรอ
แอปเปิลเหรอ มันเป็นปูอัดอะ อะไรอะ โอ้ยรสวาซาบิ
ไม่เผ็ดมาก
โอ้โห
ไม่น่าเลือก
รสวาซาบิ อืม อืม
น้ำด่วน
อืม
อันนี้อันดับศูนย์ไม่มีใครเอาทิ้ง อย่าได้มีเหลือไหว เราไม่หันจะดูแล้วน่าจะเอาเลือกเอง
อื
เป็นไง เป็น
คนซาดิส
เออ
อามคนซาดิส โอ้
ไม่น่าเรียกเลย
อืม อืม
อันฟ้านี่มันเป็นอะไร เกลือเหรอ
เกลือ
ไทยแลนด์มันฟักเกอร์
รสฟักรส ร่างรวม
หึ มาเดิม
รสคลาสสิก
คลาสสิก
ว้าว
ไอ้พวกเนี้ยยังไม่ได้เรื่องเลยไอ้นี่หนูให้
ให้เท่าไหร่
ตกกัน
ให้หก
ไอ้ตอนแรกกินเปียกๆไอ้โตเกียวหนูไม่ชอบ
ไม่ชอบ
กินไม่ มันแบบชิ้นๆแบบนู่นมัน เหนื่อยนู่นอ่ะ มันเป็นไฟในกล่องอ่ะ
ต้นไฟเหรอ น่าชอบนะ เท่าไหร่
อร่อยตรงไหนกินทีกินน้ำ
เออข้าวเหนียว จบยัง ปิดคลิปได้ยัง
ชิ้นอะไร
เกลือเนี่ยนะ
รสดั้งเดิม
มันเป็นเกลือนะ
เกลือ ช่าง
อันนี้พริกมาล่า
ไม่เอาเลยค่ะ
เนื้อส่งเลยเหรอ ส่งต่อ
มันเป็นอะไรอ่ะไม่เข้าใจ
เป็นอะไร
แอปเปิลเหรอ
มันเป็นปูอัด
ปูอัด
ทอดกรอบ มันเป็นปูอัดทอดกรอบ มัดลิสึ นะ
มะสึลิ แล้วก็มัดลิสึมะสึลิ
มันลิสึ
สึลิเฮโตเสือโตเสืออึบ จบ
จบคลิป เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนต่อไป
มา ส่งกล่องได้ เอากล่องสุดท้าย